สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Live Webinar นะครับ กับผม แมน bx นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ หรือว่ามือใหม่ในการเทรดสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าหุ้น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนะครับสำหรับการเทรดนะครับ เราก็จะมาดูกันว่ามือใหม่เนี่ยที่เพิ่งเข้ามาหรือมือเก่าก็ได้นะครับ ที่อาจจะเทรดมาสักพักอยากมาดูด้วยก็ได้นะครับว่า ว่าเทคมี tip อะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เราเทรดแล้วก็มีความสุขนะครับ ไม่ไม่เจ็บหนักนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผม อ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับเคล็ดลับของมือใหม่นะครับ ข้อแรกนะครับ เป็นสิ่งที่มือใหม่หลายๆคน หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่นะครับ ควรจะ นำไปคิดที่สุดนะครับ ก็คือให้ใช้เฉพาะเงินที่เราทำใจได้ว่าจะเสียนะครับ หรือว่าหลายๆคนก็พูดง่ายๆว่าเงินเยนนะครับ เงินเยนไม่ใช่เยนญี่ปุ่น Japanese yen นะครับ หมายถึงว่าเป็นเงินเยนที่เราไม่ได้ต้องเอาไป จับจ่ายใช้สอยนะครับ เช่น สมมุติเรามีเงินอยู่ หนึ่งแสน บาทนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดอย่างยิ่งก็คือ นำเงินแสนนั้นไปลงทุนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าคริปโตเคอเรนซีก็ตามนะครับ ควรจะมีการจัดสรรเงินนะ เช่น โอเค หนึ่งแสน บาทเนี้ยอาจจะผ่อนบ้านเท่านี้เป็นเงินเก็บเผื่อฉุกเฉินเท่านี้ เออ มี มีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหมื่น ที่มองว่าเออมันเสียไปได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองเอามาลงทุนนะครับ ใครที่มีล้านหนึ่งก็อาจจะมีสัดส่วนที่มากกว่า อาจจะเอาแสนหนึ่งสองแสนมาลงทุนนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามีหนึ่งแสน เอามา เทรดหนึ่งแสน มีหนึ่งล้านเอามาเทรดหนึ่งล้านนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นวิธีที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ ซึ่งมือใหม่หลายๆท่านเนี่ย อาจจะ เขาเรียกว่าไงดี อาจจะแบบเห็นว่าเออคริปโตเคอเรนซีบางทีมันขึ้นแล้วมันได้เยอะไง ความโลภก็มานะครับ แล้วก็รีบใช้เงินทั้งหมดเทรด เรียกว่า all in นะครับ การ all in เนี่ยมันอันตรายมากนะครับ ดังนั้นเมื่อมีเงินแล้วก็ ต้องค่อยๆเทรดอย่างระมัดระวังนะครับ จริงๆแล้วข้อสองเนี่ยมันก็เหมือนข้อแรกนั่นแหละนะครับ ก็คือไม่กู้มาเทรดนะครับ คือ จัดสรรเงินไม่ดียังไม่พอนะครับ บางคนเนี่ยไปกู้เงินมาเทรดนะครับ การกู้เงินมาเทรดนี่คือ เสี่ยงสุดๆนะครับ คือเราเอาเงินเราเนี่ย มาจ่ายเนี่ยโอเคเสียมันก็คือเสียนะครับ ก็ก็เสียใจเสียเงินนะครับ อาจจะอดข้าว อาจจะซื้อของแพงได้น้อยลงนะครับ แต่การกู้มาเทรดเนี่ยคือไปเป็นหนี้ชาวบ้านเขาด้วยนะครับ แล้วถ้าเสียขึ้นมาเนี่ย ไม่มีเงินมาจ่ายเขานะครับ ถ้าไปกู้นอกระบบก็อาจจะโดนเขาตามมายิงนะครับ ถ้ากู้ในระบบก็อาจจะเป็นหนี้หัวโตติดแบล็คลิสต์ต่างๆมากมายนะครับ คือ พอเรายิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยเราไม่ชำนาญนะครับไม่ชำนาญปุ๊บขาดทุนขาดทุนเครียดหลายๆคนเครียดเสร็จทำยังไงอยากได้คืนนะครับไปกู้มาอีกนะครับแล้วก็ไปเทรดอีกนะครับคือมันกลายเป็นวัฏจักรแบบ วัฏจักรที่ที่ไม่ดีนะครับทำให้ จริงๆแล้วเวลาเทรดเนี่ยก็ควรจะระมัดระวัง นะครับไม่เอาเงินที่กู้มาเนี่ยคือเราอาจจะมองว่าเงินกู้ดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแล้วแต่ผู้ให้กู้นะ แต่เรามองว่าเอ้ยคริปโตเดี๋ยวขึ้นสองเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดไงคือมันมีวันที่ได้แล้วก็วันที่ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเงินที่ก้อนที่คุณยืมมาเทรดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมานะครับโอ้โหกลายเป็นแบบเป็นปัญหาใหญ่กว่า เทรดเสียปกตินะครับฉะนั้นอย่ากู้มาเทรดเด็ดขาดนะครับ ข้อที่สามนะครับอย่าหลงเชื่อคนที่บอกว่าจะเทรดให้นะครับแล้วก็ขอ username password ข้อมูลส่วนตัวต่างๆไปนะครับแล้วบอกว่าเออเอา username มาสิเอาเงินมาสิเดี๋ยวเทรดให้นะครับถ้าไม่ได้เป็น ถ้าไม่ได้เป็นแบบบริษัทกองทุนที่เขาจัดการให้นะคือคนทั่วไปนะครับจะชอบมีคนมาบอกว่าเออ คุณมือใหม่ใช่ไหมเทรดไปก็เสียนะครับมาเทรดกับผมดีกว่านะครับเทรดกับผมเนี่ยผมเทรดให้ผมมีความชำนาญอย่างนู้นอย่างนี้เอา username มา password มาสิ แล้ว เท่ากับว่าคุณได้ให้กุญแจเข้าสู่เงินของคุณไปแล้วนะครับดังนั้นไม่ว่าคนพวกนี้เขาจะเทรดเสียหรือเทรดได้ วันหนึ่งเขาก็อาจจะเอาเงินคุณไปทั้งหมดนะครับแรกๆเขาอาจจะยังไม่หรอกเขาก็ทำให้คุณเชื่อใจก่อนนะครับตอนแรกคุณยังไม่เชื่อใจเขาอะ คุณก็จะนำเงินจำนวนน้อยๆเนี่ยไปให้เขาลองเทรดใช่ไหมแต่วันหนึ่งพอคุณเชื่อใจเขามากคุณนำเงินจำนวนมากเนี่ยไปให้เขาเทรดให้นะครับวันนั้นแหละนะครับโอ้โห เขาก็อาจจะหายไปพร้อมเงินได้ครับดังนั้นต่อให้เราเทรดไม่เก่งเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ศึกษาหาความรู้นะครับพอเราศึกษาหาความรู้แล้วเนี่ยเวลาไปเทรดนะครับในอนาคตเราก็สามารถที่จะ เรียกว่าไงล่ะเทรดด้วยตัวเองได้ต่อให้มันเสียบ้างได้บ้างก็ดีกว่าให้คนอื่นเทรดให้นะครับโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอาข้อมูลเราไปทำอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเทรดให้เราจริงไหมเขาขาดทุนเขาก็ลอยตัวไงนะครับเขาได้เขากินเปอร์เซ็นต์จากเรานะครับดังนั้นก็ศึกษาความรู้แล้วก็อาจจะลองเทรดด้วยตนเองดีกว่าไปหลงเชื่อคนอื่นนะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่สามก็คือ ให้พยายามเทรดตอนขาขึ้นนะครับ ในการเทรดเนี่ยการเป็นนักเทรดที่ดีเนี่ย เราควรที่จะเทรดตอนขาขึ้นนะครับคือคือในการเทรดเนี่ยมันจะมีสามเทรนด์หลักๆนะครับที่มักจะดูกันนะก็คือ up trend นะครับ down trend แล้วก็ sideway นะครับ up trend คือขาขึ้น down trend ขาลง sideway คือยังไม่เลือกทางว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับทีเนี้ย เวลาเลือกเลือกที่จะเทรดเนี่ยพยายามเทรดตอนที่มันขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่ดูยังไงนะครับเราเคยพูดไปแล้วใน webinar ครั้งเก่าๆนะครับในการเทรดเนี่ย คือ เวลามันขึ้นเนี่ย ไฮคือหมายถึงว่าจุดสูงสุดเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำว่ามองด้วยตาก็รู้แล้วนะ เห็นมันขึ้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 นในระยะยาวเนี่ย คืออย่าไปดูแบบกราฟหนึ่งนาทีห้านาทีเนี่ยให้ลองดูกราฟแบบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กราฟวันอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นว่าเออระยะยาวๆหน่อยมันเป็นขาขึ้นเนี่ย ก็เหมาะแก่การเข้าไปเทรดนะครับ แต่ว่า พอเป็นขาลงเนี่ย คือเราดูด้วยตาเปล่าได้นะ พวกกราฟแบบนี้มันก็มือใหม่ก็แบบไม่ต้องดูแบบ โหดๆมากนะครับ ก็ลองดูได้นะครับว่า ว่า ตอนณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ คือถ้าอยากดูละเอียดละเอียดเนี่ยลองกลับไปดูใน webinar เก่าๆได้นะครับ เราก็จะมีบอกอยู่นะว่าว่าในการดูขาขึ้นขาลงดูกราฟแท่งเทียนอะไรเป็นยังไงนะครับ เราพูดไปแล้วนะใครอยากดูละเอียดละเอียดสำหรับมือใหม่นะครับ กลับไปดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องของแนวรับแนวต้านด้วยนะก็สำคัญนะครับ ศึกษาความรู้เยอะๆนะครับ แม้แต่มือเก่าๆบางคนลืมเทคนิคไปแล้วนะครับ ไป บางคนแบบแบบไปตามอารมณ์เยอะนะครับ ก็ลองดูนะครับ อย่างช่วง sideway อย่างเงี้ย เขาก็มองว่าเออ มันจะขึ้นหรือจะลงไม่รู้นะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะนั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ เหตุผลที่ควรจะเทรดขาขึ้นไม่ใช่ขาลงอย่างก็คือเวลาขึ้นนะครับ กราฟมันไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวหรือลงอย่างเดียวอยู่แล้ว มันจะเป็นยึกยักยึกยักใช่ไหมดังนั้นเวลาเทรดขาขึ้นเนี่ย ต่อให้เวลามันร่วงลงมาเนี่ยร่วงไม่เยอะ แต่เวลาขึ้นมันขึ้นไปมันก็อาจจะเป็นแบบ คือเสียนิดเดียวแต่ได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เวลาเทรดขาลงคือมันเสี่ยงไง คนที่ไม่มีความรู้ไม่เชี่ยวชาญเรายังดูไม่ค่อยเก่งเนี่ย พอมันขึ้นมาหน่อยนึงเฮ้ยเราคิดว่ามันขึ้นเราซื้อปุ๊บมันลงเยอะกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือขาลงก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเราไม่เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยังไม่ควรเทรดขาลงนะครับ แต่สำหรับคนที่ชำนาญแล้ว อยากจะเทรดช่วงขาลงอยากจะ short อยากจะอะไรอะไรพวกนี้แบบที่มันลึกลึกขึ้นอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปนะครับก็คืออย่างที่บอก นะครับ ก็คือแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับก็คือช่วงขาขึ้นอยู่เนี่ยมันจะมีเส้นที่เขาเรียกว่าเป็นแนวรับนะครับ เวลาทะลุปุ๊บนะครับ พอกลายเป็นขาลงแทน เส้นที่เคยเป็นแนวรับจะกลายเป็นแนวต้านนะครับ อันนี้มี webinar ละเอียดละเอียดเคยพูดอยู่นะครับ ก็สามารถลองกลับไปดูได้นะครับ พอเราลองกลับไปดูแล้วก็ แล้วก็ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการเทรดได้นะครับ คือพวกนี้มันเป็นเรียกว่าไงล่ะ พื้นฐานสำคัญนะครับ พวกเรื่องของเทรนด์นะครับ เรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ย เพราะว่า มันเป็น basic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น เทรดคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรต่างๆนะครับ แนะนำว่า ลองไปหาหนังสืออ่านก็ได้ ไม่ได้เป็นหนังสือคริปโตก็ได้นะ หนังสือการเทรดหุ้นเทรดอะไรพวกนี้นะครับ คือมันเป็นพื้นฐานเดียวกันหมดนะครับ ในการเทรดก็ นำมาลองดูได้นะครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับเวลาเทรดเนี่ยให้เราเช็คราคาตลาดโลกควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีบางช่วงหนึ่งที่ราคาห่างกันเกินนะครับอย่างในเว็บไซต์ bx ของเราเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นราคาใช่ไหมที่เป็นกราฟนะครับ แล้วก็ส่วน depth chart นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น other market นะครับ other market ก็คือตลาดอื่นแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับเราก็จะเห็นว่าณตอนนั้นเนี่ยตลาดอื่นนอกจาก bx เนี่ยเทียบเป็นเงินบาทแล้วราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ขึ้นมาทั้งหมดหรือลงไปเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเราสามารถเทียบราคาได้เหตุผลที่ต้องเทียบราคาคืออะไร บางทีเป็นช่วงแบบราคากำลังขึ้นใช่ไหมคนก็ซื้อกันใหญ่เลยนะครับมันอาจจะขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดทั่วโลกแต่ว่าด้วยความที่แบบบางทีเราร้อนรนไงในเว็บไซต์ bx ของเราอาจจะขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนเราก็แบบอยากได้ไงกลัวตกรถนะครับกลัวที่จะไม่ได้กำไรนะครับก็ซื้อ market order ไปเลยนะครับแต่ราคาตอนนั้นมันมากกว่าตลาดโลกอยู่เท่าไหร่ ตลาดโลกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่เว็บไซต์เราซื้อที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้วเราซื้อแพงกว่า ชาวโลกเขานะครับดังนั้น ก็อาจจะติดดอยได้นะครับก็เลยเป็นเรื่องจำเป็นที่ควรที่จะ ระวังนะครับแล้วก็ไม่ไปติดกับกับการที่อย่างหรือว่าบางทีราคาร่วงอย่างเงี้ยราคาอาจจะร่วงมาประมาณแบบร่วง สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาคนตกใจกลัวมากๆในในเว็บไซต์ของเราใน bx อย่างเงี้ยอาจจะร่วงไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องดูแลเอ้ยตลาดโลกร่วงสิบเองถ้าขายตอนนี้ของเราร่วงสิบห้าเฮ้ยมันอาจจะมีเด้งขึ้นมาอีกก็เอาไว้เปรียบเทียบได้นะครับฉะนั้นมือใหม่อย่าลืมเปรียบเทียบนะครับว่าราคาของเราแล้วก็ราคาของตลาดโลกเนี่ยเหมือนแล้วก็ต่างกันขนาดไหนนะครับ นะในในโหมด other markets นะครับลองดูได้นะ ต่อไปนะครับในการเทรดสำหรับมือใหม่เนี่ยเราจะต้องรู้ความเสี่ยงของเราที่รับได้นะครับเช่น อาจจะตั้งไว้ที่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในการขาดทุนนะครับสำหรับมือใหม่เช่นลงไปหนึ่งร้อยบาทนะครับเราอาจจะขาดทุนได้บาทหนึ่งถึงห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแล้วแต่ว่า เราจะกำหนดนะครับว่าเราจะขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับอย่างสมมุติว่าแบบหุ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำว่ามือใหม่เนี่ยไม่ควรจะขาดทุนเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อย หนึ่งบาทจากร้อยหรือว่าสิบบาทจากพันร้อยจากหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าในตลาดคริปโตเคอเรนซีมันผันผวนกว่านั้นนะครับก็เลยอาจแทนที่จะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะให้ถึงแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนโอเคมันอยู่ที่ตัวเองเพราะว่ายอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับเช่นรวยมากเลยนะครับมีเงินล้านหนึ่งเอามาเทรดหมื่นหนึ่งเงี้ยก็อาจจะยอมรับความเสี่ยงได้เยอะกว่าคนที่มีแสนหนึ่งแล้วมาเทรดหมื่นหนึ่งเนอะนะอันนี้ก็ต้องเราต้องกำหนดความเสี่ยงของเราไว้นะครับหรือตั้งจุด cut loss ของเราไว้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเยอะกว่านี้นะครับ คือใจเราต้องกล้าที่จะขาดทุนนะครับไม่งั้นบางทีเราคิดว่าเอ้ยตกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ขายมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันตกไปหกทำไงดีวะพอไม่ขายอีกตกไปเจ็ดตกไปแปดตกไปสิบตกไปยี่สิบนะครับถึงวันนั้นเราจะรู้สึกว่าโอ้โห รู้งี้ขายตั้งแต่ตอนมันขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับดังนั้นอย่ากลัวที่จะ cut loss นะครับคือ มันขาดทุนห้ามันก็ดีกว่าขาดทุนยี่สิบนะครับ แต่เราก็ต้องตั้งเป้าหมายไงคือเป้าหมายที่เราขาดทุนกับเป้าหมายที่เราได้นะครับเช่นเราต้องเซตมีการเซตเป้าหมายนะครับว่าราคาอยู่เท่านี้เราจะขายออกถ้าราคากลับมาเท่านี้เราจะซื้อเข้าอะไรแบบนี้นะครับคือ วิธีการเซตอะไรพวกนี้ก็ลองไปหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมได้นะครับมันก็จะมีอยู่นะแต่สำหรับมือใหม่ก็แนะนำว่า เซตไว้ที่ประมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับตั้งจุดขาดทุนไว้นะครับ ให้เรากล้าขายนะครับแล้วก็อีกอย่างคือต้องกล้าที่จะขายนะมันก็ต่อจากข้อเมื่อกี้แหละหลายๆคนพอถึงอาจจะตั้งจุดขาดทุนไว้แล้วนะครับแต่ว่า พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย สิ่งที่ไม่กล้าทำคือ ไม่กล้าขายนะครับพอแบบเฮ้ยมันขาดทุนโอ๊ยขายดีเหรอขาดทุนไปตั้งพันหนึ่งอะหรือไม่ขายดีว่าขายดีไม่ขายดีนะครับมันก็จะมีสองอย่างเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงนะครับไม่ขายแล้วมันขึ้นโอเคโชคดีไปนะครับแต่พอไม่ขายแล้วมันร่วงกว่าเดิมอย่างที่บอกมันก็รู้สึกว่ารู้งี้นะครับขายดีกว่านะครับกลับกันนะครับนอกจากตั้งจุดขาดทุนไปแล้วก็ต้องตั้งจุดกำไรไปด้วยนะนะครับเช่นบางคนอาจจะมองว่าเป้าหมายของเราคือกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งจุดที่เราต้องการเอาไว้นะครับ ต้องอย่าให้ความโลภมันครอบงำนะครับบางคนเนี่ยพอไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าแล้ว เฮ้ยไม่ได้สิมันได้สิบแล้วอยากได้ยี่สิบอยากได้สามสิบนะครับความโลภเกิดขึ้นนะครับพอมันร่วงลงมาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะรู้สึกว่า รู้งี้ขายตั้งแต่ตอนที่ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นสำหรับมือใหม่นะคือสำหรับมือเก่าเนี่ยที่เทรดเก่งแล้วเนี่ยอาจจะมีวิธีการอย่างอื่นแต่มือใหม่เนี่ยต้องทำง่ายๆก่อนนะตั้งจุดขาดทุนเอาไว้ในใจนะครับ ตั้งจุดที่เราจะขายหรือว่าตั้งจุดที่เราได้กำไรเนี่ยเอาไว้ในใจว่าเอากำไรเท่าไหร่นี่คือเล่นแบบมีช่วงนะครับเทรดแบบมีช่วงราคาเราจะได้ควบคุมได้ง่ายแล้วก็ไม่หลงไปกับอารมณ์หรือว่าความโลภของเรานะครับหรือแบบ คืออารมณ์มันพาไปง่ายในการเทรดนะครับแอดมินก็เข้าใจนะครับเพราะว่าแอดมินก็เคยเป็นนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องตั้งเป้าหมายของเราในการเทรดเอาไว้นะครับ อย่างที่บอกนะครับอย่าโลภนะครับอย่าตระหนกตกใจนะครับแล้วก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ในการเทรดนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมันร่วงมานะครับหลายๆคนมือใหม่เป็นนะครับเห็น เห็นราคากราฟหนึ่งนาทีมันร่วงพรึดลงมานะครับขายดีกว่านะครับมันจะลงมาแล้วขึ้นไปหรือขึ้นไปแล้วลงมานะก็ต้องระวังนะไม่ใช่ว่ามีข่าวนะครับไปตาม Telegram ตาม Facebook แล้วคนบอกว่าขึ้นแน่ขึ้นแน่นะครับ โดยไม่ได้มีข่าวอะไรอ้างเลยแบบอยู่ๆก็พูดว่าขึ้นนะแต่ตกใจไงตามเขาเออซื้อบ้างดีกว่าหรือขายบ้างดีกว่านะครับโดนปั่นเนี่ยแล้วก็ตกใจนะครับแล้วก็ไปซื้อตามนะครับดังนั้นก็ต้องมีสตินะครับแล้วก็อย่าโลภอย่าตระหนกตกใจรู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ อย่างที่บอกความโลภเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราขายขายเข้าๆออกๆนะครับกลัวตกรถบ้างหรือกลัวดอยบ้างนะครับสุดท้ายเนี่ยอาจจะจบที่ติดดอยขายหมูหรือเสียค่าธรรมเนียมมากกว่ากำไรที่ขายได้นะครับอย่างที่บอกในการเทรดเข้าเทรดออกทุกครั้งมันมีค่าธรรมเนียมใช่ไหมบางคนแบบเฮ้ย แบบใจใจไม่นิ่งไง ซื้อมาสองนาทีอีกสามนาทีขายออกซื้อเข้าออกเอาออกวันหนึ่งสิบรอบแทนที่จะได้กำไรนะครับกลายเป็นเสียค่าธรรมเนียมมากกว่าก็มีนะครับดังนั้นก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะครับสำหรับ มือใหม่นะมือเก่าอาจจะมีเทคนิคของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ใครที่ยังใหม่แล้วก็ลองดูนะบางทีบางทีเทรดมาในใจเหมือนแบบได้กำไรแน่ๆนะครับ แต่ว่าเสียค่าธรรมเนียมไปสักครึ่งแล้ว แล้วก็ไม่ไม่คุ้มนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือให้ยับยั้งชั่งใจอย่าเชื่อคนง่ายนะครับ ระวังพวก scam หรือว่าหลอกลวงต่างๆนะครับ มือใหม่เนี่ยตัวดีเลยนะครับ มักจะเห็น ไอ ซี โอ ต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆโฆษณานะครับ ว่าเหรียญนี้ดีนะครับ ลงเหรียญนี้รวยแน่นะครับทำอย่างนั้นสิเหรียญนี้สิเหรียญนู้นสิเข้ามาซื้ออันนี้สินะครับ โดยที่เราพอเป็นมือใหม่เนี่ยเรายังไม่มีพื้นฐานการตัดสินใจที่ดีพอหรือว่าความรู้มากพอนะครับ ถ้าเราไปหลงตามอย่างที่บอกแหละ มันก็คือความโลภนั่นแหละ ไปเชื่อคนง่ายนะครับ ว่าไปลงอันนี้จะดีหรือว่าแม้แต่เหรียญใหญ่ๆก็ตามนะครับ ไปเชื่อคนว่าเออ ลงตัวนี้จะดีซื้อเลยปั่นมีคนมาปั่นราคานะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกนะครับ วิธีที่จะทำให้เรายับยั้งชั่งใจ แล้วก็ไม่เชื่อคนง่ายนะครับ ไม่ไม่หลงไปกับพวกสแกมก็คือการศึกษาหาความรู้นะครับ อย่างที่ ทุกๆข้อแหละที่ผ่านมานะครับ เมื่อเวลาเราเทรดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะมีประสบการณ์นะครับ เราจะได้อ่านข้อมูลต่างๆมากขึ้นนะครับ เข้าใจเรื่องต่างๆมากขึ้นนะครับ เข้าใจเทคโนโลยีเบื้องหลังของคริปโตเคอเรนซีเข้าใจหรือว่าถ้าเป็นหุ้นก็เข้าใจเรื่องของพื้นฐานหุ้นนะครับ เข้าใจเรื่องของการอ่านงบราคาอะไรพวกนี้ จะทำให้เราเทรดได้มีสติมากขึ้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับความรู้มากขึ้น ไม่ได้เทรดด้วยอารมณ์นะสิ่งที่แย่ที่สุดคือการเทรดด้วยอารมณ์นะครับ อารมณ์มันจะพาเราไปแล้วก็ส่วนมากก็จะเสียนะครับ ตั้งเป้าหมายในการเทรดนะครับ ระยะสั้น ระยะกลางระยะยาวนะครับ ว่าเออถ้าเราเทรดรายวัน เราควรจะเป้าหมายกำไรเท่าไหร่หรือขาดทุนไม่เกินเท่าไหร่ ระยะยาวเราต้องการเท่าไหร่แล้วก็ทำตามเป้าหมายนั้นนะครับ จะง่ายกว่าที่เราจะ ไม่มีเป้าหมายเลยแล้วก็เทรดมั่วๆนะครับ อ่ะต่อไปก็คืออันนี้สำคัญนะครับ ให้เลือกเทรดเหรียญที่มี volume สูงนะครับ กับ Exchange ที่ volume สูงนะครับ คือ volume เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ใครที่งงว่า volume สำคัญยังไง กลับไปดู webinar ครั้งเก่าๆได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ volume ก็คือปริมาณการซื้อขายในตลาดนะครับ ถ้าเราไปซื้อเหรียญหรือว่าหุ้นนะครับ ที่ volume ต่ำคือไม่มีใครซื้อขายกันนะ เราอาจจะอยากได้ราคาเนี้ย แต่ว่ามันไม่มีใครมาซื้อมาขายไงคือสุดท้ายมันขายไม่ออกซื้อไม่ออกนะครับ ก็ไม่ดีนะ อย่างเหรียญอะไรก็ตามที่เป็นพวกเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่มีคนมาซื้อมาขายเลยเนี่ย ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ ที่สุดท้ายวันหนึ่งเราจะขายไม่ออกหรือราคามันจะกระโดดมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูเหรียญที่มันมี volume สูงนิดนึง แล้วก็เลือก exchange นะครับ ที่มี volume สูงนะครับ เช่นอย่าง bx ของเรานะครับ bx เป็น อ่า exchange ที่มี volume ในการเทรด cryptocurrency เนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดอยากเทรดคริปโตในไทยเนี่ยก็แนะนำเป็น bx.in.th ของเราได้นะครับ ก็ เวลามาเทรดเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเราอยากซื้อมีให้ซื้อนะครับ เราอยากขายมีให้ขายนะครับ เรื่อง volume อยากดูรายละเอียดลองดู webinar เข้าเก่าได้นะครับ ใน channel bitcoin dot co dot th ของเรานะครับ ใน Facebook ก็ได้นะลองดูนะครับ Bitcoin Co นะครับ อ่ะ เนี่ยใน bx ดู volume ตรงไหนนะครับ ก็ นะครับจะมีตรงนี้นะ volume นะครับ อย่างวันก่อนนี่ก็ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Bitcoin นะครับ มันก็จะแล้วแต่ช่วงนะบางช่วง ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย บางช่วง สองร้อย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วแต่ช่วง peak ของตลาดในช่วงที่ซื้อขายกันเยอะราคาขึ้นลงเยอะใน volume ก็จะเยอะนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเหรียญไหนแล้วอย่างพวกแนะนำก็คือพวก Bitcoin Ethereum อะไรพวกนี้จะเป็นเหรียญที่ volume ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างต่อไปก็คืออย่ายึดติดกับ indicator มากเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่นะ มือเก่าเนี่ยก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่มือใหม่เนี่ยบางคนแบบไปได้ยินจากมือเก่ามาว่ามาไงว่าต้องดู เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ต้องดูเส้นนั้นเส้นนี้เส้นนู้นนะครับ ด้วยความที่พอเรายังไม่รู้ลึกจริงๆเนี่ยว่าอะไรมันทำอะไรเนี่ยก็ดูมั่วไปหมดนะครับ งงนะครับว่าสุดท้ายต้องซื้อต้องขายแน่ว่ายังไงนะครับ เอาดูง่ายๆสุดนะครับ ให้เน้นราคานะครับ แล้วก็ volume หรือปริมาณการซื้อขายก่อนนะครับ มันจะบอกได้นะว่ามันขึ้นหรือมันลงอย่างที่บอกแหละ มือใหม่ลองดูขาขึ้นขาลงในรับแนวต้านก็พอแล้วนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไปดูแบบอะไรที่มัน advance มากนะครับ เพราะว่าเรารับมาเยอะเนี่ยเราก็จะงงเยอะนะครับ ก็เลยแนะนำว่าเป็นอะไรที่ง่าย ๆนะครับ basic basic ก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือศึกษาวิธีใช้งานนะครับของเว็บไซต์เทรดนะครับ ให้เชี่ยวชาญก่อนเทรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆ กดซื้อยังไง กดขายยังไง ฝากเงินถอนเงินยังไง ฝากเหรียญถอนเหรียญยังไงนะครับ แล้วก็ market order คืออะไร limit order คืออะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เวลาที่เข้ามาเทรดนะครับใหม่ๆเนี่ย ยังใช้งานเว็บไซต์ไม่คล่องนะครับ พอใช้งานเว็บไซต์ไม่คล่องปุ๊บเกิดอะไรขึ้น จะกด อยากกดแบบราคาตลาดดันไปกด limit กด limit หรือบางทีกด limit เสร็จแล้วขายออกไม่หมด งงว่าทำไมขายออกไม่หมด เพราะจริงๆมันค้างอยู่ใน market ไม่ได้ค้างใน market ค้างอยู่ในแบบ open order อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายของแต่ละเว็บเทรดที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้น ก่อนที่จะทำการเทรดด้วยเงินเราจริงๆเนี่ย ดูก่อนนะว่าเออมันใช้งานยังไงนะครับ มันมีวิธีเทรดยังไง การดูตารางดูยังไงนะครับ อย่างสมมุติใช้งาน bx ของเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปใน knowledge base ได้ หรือว่าดูวิดีโอนะครับใน channel ของเราก็ได้นะครับ เราก็จะมีบอกเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ว่าเออฟังก์ชันต่างๆเราใช้ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้ง password ทู เอฟ เอ นะครับ การดู market order limit order การคำนวณต่างๆนะครับ ก็ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ บางคนแบบยังใช้ไม่คล่องนะแล้วกดผิดจะซื้อเป็นขายจะขายเป็นซื้อ ไปขาย อยากอยากขายบิตคอยน์เป็นไทยบาทดันไปเลือกบิตคอยน์เป็น Ethereum อะไรอย่างเงี้ยมันมีฟังก์ชันมากมายนะครับ ก็ต้องลองดูให้ละเอียดนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดอย่างที่บอก การที่เราจะเก่งขึ้นได้เนี่ย มันก็เกิดจากประสบการณ์ของเรานะครับ เราก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ แล้วก็ไม่หยุดศึกษานะครับ เพิ่มเติมทุกวันนะ มันมี ศาสตร์มากมายนะครับ เกี่ยวกับการเทรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ finance ต่างๆนะครับ คือตำราใน ไม่ว่าจะเป็นพวกห้องสมุดหรือว่าร้านหนังสือต่างๆ หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันมีเยอะมากนะครับ ทฤษฎีมีมากมายนะครับ เป็นหมื่นเป็นพันนะครับ ก็ พยายามอ่านนะครับ อ่านเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองเรื่อยๆนะครับ วิธีการดูพวกแท่งเทียนต่างๆ pattern ต่างๆ กราฟต่างๆนะครับ วันนี้เราอาจจะยังรู้น้อยนะครับ วันหนึ่งเราค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์จากการเทรดเองก็ได้ เออ เทรดแบบนี้มันดอยไว้ เทรดแบบนี้มันได้ไว้ ตลาดมันเป็นยังไงภาพรวม ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้คนนั้นนะครับ ดูคลิปของคนนั้นคนนี้ คือไม่ต้องเชื่อผมอย่างเดียวนะครับ ดูของหลายๆคน อ่านของหลายๆที่นะครับ แล้วก็นำมาประยุกต์นะครับ ลองเอาไปเทรดดูนะครับ ตอนเริ่มต้นก็เทรดน้อยๆก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเทรดหมดเลยอย่างที่บอกนะครับ ก็ ค่อยๆเจียดเงินนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มาเทรดนะครับ มาลอง หรือว่าไปลองพวกโปรแกรมเทรดแบบ เทรดแบบไง เทรดแบบไม่จริงอ่ะแบบไม่ต้องใช้เงินก่อนก็ได้ ใครยังไม่มั่นใจนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งเราจะรู้เองว่าการเทรดแบบไหนเหมาะกับเรา ระยะสั้นระยะยาว เราชอบเทรดแบบไหน เทรดแบบปกติ เทรดแบบ short เทรดแบบ คือมันมีหลายวิธีมากนะครับ ก็สิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้ได้ก็คือต้องลองนะครับ ลองแล้วก็จะรู้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็อยากที่จะ เขาเรียกว่าไง อยากที่จะเทรดเก่งขึ้นไปในอนาคตนะครับ ก็ประสบการณ์แล้วการฝึกฝนแล้วก็การเรียนรู้นะครับ จะทำให้กลายเป็นนักเทรดที่เก่งขึ้นได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับ คนที่เข้ามาติดตามชมในวันนี้ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ มีอะไรก็ แนะนำกันเข้ามาใน Facebook ได้นะครับ Facebook ก็คือ bitcoin dot co dot th นะครับ จริงๆก็คือเว็บ bx dot in dot th นั่นแหละนะครับ ลอง search ดูนะครับ ใน Facebook ก็จะมีนู่นนี่นั่นอัปเดตตลอดทุกวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ